Afila The Princess of Crazynie อาฟิล่าเจ้าหญิงซ่าแห่งปราสาทเพี้ยนภาค 3 ค่ะทุกคนภาค 3 แล้วนะ ซึ่งในภาคนี้นะคะ ก็ชื่อตอนว่าภารกิจตามล่าพลิกชะตาเมืองมรณะค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าภาคนี้นะคะ เป็นภาคแห่งการที่ หัวใจสลาย โอ้ต้องใช้คำว่าหัวใจสลาย เพราะว่าเป็นภาคที่หนักหน่วงมากสำหรับนางเอกของเรื่องนี้เจ้าหญิงอาฟิล่าหนักหน่วงมากจริงๆ ซึ่งถ้าเรานะคะอ่าน Afila The Princess of Crazynie มาตั้งแต่ภาคแรก เราก็จะได้เห็นเจ้าหญิงอาฟิล่าแบบ เฮ้ย ฉันเป็นผู้หญิงมีความสุข ฉันเป็นผู้หญิงที่ คิดบวก เรื่องอะไรที่แบบหนักหน่วงกลายเป็นเรื่องตลกไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ภาคแรกมาภาค 2 ก็ยังมีความแบบเฮฮา มีความเฮฮา มีแบบมีความรัก มีนั่นมีนู่นมีนี่ คือเจ้าหญิงอาฟิล่าจะเป็นเจ้าหญิงที่ น่ารัก แล้วก็หรรษาหันหรือหัน ต่อยตีกับชาวบ้านอะไรแบบ ไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อย แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอเลย แต่สำหรับ Afila The Princess of Crazynie ภาค 3 ภารกิจตามล่าพลิกชะตาเมืองมรณะ เป็นภาคที่เจ้าหญิงอาฟิล่า spoil เลยร้องไห้ เป็นภาคที่เจ้าหญิงอาฟิล่าร้องไห้หนักมาก แล้วร้องไห้แบบบ่อยมาก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นใช่ปะทำไมเจ้าหญิงที่แบบ โคตรจะแข็งแกร่งอ่ะ ไม่เคยบอบบางเลยชอบผู้ชายสลบอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำไมภาคนี้ถึงได้ บอบบางถึงขนาดนี้ น่าคิดนะใช่ปะน่าคิดนะแต่ก่อนที่จะไปเมาส์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในภาคนี้นะคะ โชว์หน้าปกให้ดูก่อน มีความแบบว่า เอ้ย แบบฟินมาก อยากจะบอกว่าฟินมาก เพราะว่าหน้าปกภาคนี้คือแบบ เราภูมิใจ เรามีความวาดออกมาแล้วแบบ เอ้ยโอ้ยฉันปลื้ม คือปกติอะเราอะจะเป็นนักเขียนที่แบบชอบวาดรูปแต่วาดรูปไม่เก่งใช่ปะ แล้วเราก็จะมีความแบบ โอเค ฉันมีในหัวประมาณนี้นะ แต่ฉันจะวาดได้ประมาณ 40% ส่วน 100 แต่ในภาคเนี้ย เราแบบ เฮ้ย เราวาดได้แบบ ได้ 80% ของที่คิดเลย ส่วน 100อะ โอ้ทุกคนเราก็เลยแบบ มันเลิศมากทุกคน โชว์ อาจารย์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 ไอ้ดี คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนว่าสวยไหม แต่คือเรารู้สึกว่ามันสวยอะ คือดูดิ จะเห็นไหมอะ นะ ทุกคนดูดิ เฮ้ยดูดิอะ ดูดิ โอ้ยดูดิผู้ชายคนนี้คือหล่อมากใครอ่ะอ๋อใครอ่ะอ๋อใครอ่ะเออใครอ่ะไม่เฉลยด้วยแล้วก็แบบเจ้าหญิงก็คือแบบ ดูดิ ภาคนี้คือ เจ้าหญิง Afila เปลี่ยนเครื่องหัว ถ้าใครสังเกตนะภาคแรกเจ้าหญิง Afila จะใส่มงกุฎภาค2จะไม่ใส่มงกุฎแต่แบบเครื่องประดับเหมือนเดิมแต่ภาค3เจ้าหญิง Afila เปลี่ยนเครื่องหัวเพราะอะไรถึงต้องเปลี่ยนเครื่องหัว เพราะอะไรอ่ะ ไม่บอกหรอกเพราะว่าจะต้องไปอ่านในเรื่อง <laughs> เอาอะไรนักเขียนคนนี้คืออะไร อย่าหมั่นไส้เรานะทุกคน เราแบบ ภาคนี้คือมันดีอ่ะมันดีมันแบบมันมีอะไรที่หลากหลายขึ้น แล้วใดๆเลยคือ หน้าปกเรา จะให้ทายให้ทุกคนไปทายในเรื่องว่า หน้าปกที่เราวาดอ่ะคือใครในเรื่อง เพราะว่าตั้งแต่ภาคแรกมาเรายังไม่เคยวาดผู้ชายที่หน้าปก ภาคแรก ก็คือ เจอเกรกแล้ว คนที่อาจจะเป็นพระเอกแล้วก็เจอเจ้าชายฟิลิปแล้วด้วยซ้ำ แต่หน้าปกกลับเป็นเจ้านกคลิปก่อน เจ้านกประจำเมืองเคซิเนียที่แบบคอยช่วยเหลือนางเอก ภาค2ก็ยังไม่เอารูปผู้ชายขึ้น แต่เอารูปน้องชายของนางเอกขึ้นก็คือน้องแจ๊ปปี้สุดน่ารัก สุดตะมุตะมิของเราสุดคิ้ว แล้วก็เอารูปแจ๊ปปี้ลงแต่ภาค3เราเอารูปผู้ชายลงอ่ะหรือว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นพระเอก จริงเหรออาจจะไม่ใช่ก็ได้ทุกคน เพราะว่า คิดว่าทุกคนหมายมั่นปั้นมือให้เกล็กเป็นพระเอก เพราะว่าเป็นผู้ชายที่มีพันธสัญญากับเจ้าหญิง เนาะ แล้วเกล็กก็ควรจะเป็นพระเอกใช่ปะแต่ทำไมเราถึงวาดผู้ชายคนนี้หรือเขาเป็นตัวนำในภาคนี้หรือเขาจะเป็นพระเอกจริงๆโอ้ ไม่รู้ ปล่อยให้งงปล่อยให้งงเพราะว่าใดๆเลยคือทุกคนต้องไปอ่าน เจ้าหญิง Afila The Princess of Crazynie ภาค 3